สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะ ที่จะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักของท่านแต่ละราศีสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอเคนาเตนค่ะสื่อพลังว่านะคะ งานเนี่ยไปได้ไกลค่ะ หากมีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติเนี่ยจะส่งผลดีมากเลยนะคะสำหรับงานที่ export import สินค้านะคะนำเข้าส่งออกเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้รับความนิยมจากคนที่ใกล้ชิดนะคะ และก็จากผู้ใหญ่นะคะ ผลงานของคุณก็จะเป็นที่ยอมรับนับถือค่ะ ในด้านการเงินแล้วนะคะ ถ้าคิดจะขอเครดิตสินเชื่อนะคะ ก็สามารถทำได้ทันทีเลยค่ะนะคะ คิดจะลงทุนเพิ่มหรือขยายงาน ก็สามารถทำได้เลยนะคะ มีคนส่งเสริมค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็ควรที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีค่ะ เพราะคุณมีโอกาสเสียเงินให้กับเรื่องของสุขภาพได้นะคะสำหรับในเกณฑ์ของความรักนะคะ ถ้าลูกแก้วอเคนาเตนขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ มีคนแอบให้ความสนใจคุณอยู่นะคะสำหรับคนโสดค่ะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยนะคะ ก็ออกในแนวอบอุ่นค่ะ ชื่นมื่นหัวใจกันไม่เบา มีการเอาอกเอาใจต่อกันและกันค่อนข้างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ